ใส่ผงชูรสเรียบร้อยพี่น้อง เติมน้ำปลาอีกปูเพิ่น คำเขาเพิ่นพุ่นพี่น้อง บูย บูย สวัสดีครับพี่น้องครับ อิสานแฟนคลับ channel มาแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาไต่แมงซอน คือเก่านะครับ พี่น้องครับอยู่ทงไฮ่ทงนาคือเก่านะครับมื้อนี้ เตียงพ่อใหญ่ลื่นคือเก่านะครับ พี่น้องครับ มากินข้าวปลานำกันนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้ ได้เมนูลาบปลาครับมื้อนี้ พ่อใหญ่ลื่นกำลังลาบปลาพี่น้อง ลาบปลาตะเพียนครับมื้อนี้ไปตกเบ็ดมา ใส่มาสดๆใหม่ๆหมาดๆพี่น้อง มื้อนี้ลาบเหนียวครับพี่น้องครับลาบเหนียวมื้อนี้ โอ้นะครับ ผักแดกไปแล้วครับตัวหนึงแล้วครับแล้วอีกตัวหนึงครับ มื้อนี้ก็มีแนวแก่นะครับ พี่น้องครับมื้อนี้ ไวน์ขาวสี่สิบปีนะครับ พี่น้อง มามาครับพี่น้องครับไผพอได้กินข้าวแลงมากินข้าวแลงกันครับมื้อนี้ อาจจะมีเสียงรบกวนจักหน่อยนะครับ พี่น้องครับ ว่าเสียงเปิดแมงกะซอนนะครับ พี่น้องครับ มาครับพี่น้องครับเริ่มปรุงเลยนะครับบาดนี้ โอ้ลาบเหนียว ต้องคนให้ได้นะครับถ้าคนบ่ได้ก็บ่เหนียวครับพี่น้อง สูตรนี้คำเข่าขาดครับเพิ่นว่าคำเข่าขาดครับเหนียวครับเพิ่นว่า นี่เลื่อนว่าโอ้ย ยังมันเหนียวครับยังมันเหนียวเพิ่นว่า มาครับพี่น้องครับบัดนี้ แล้วแล้วครับพี่น้องแล้วแล้ว มีอ่อมหอยครับพี่น้อง อ่อมหอย ปิ้งปลากระบอกครับพี่น้อง ของหวานเฮาเป็นแตงโมครับ แล้วก็ ลาบปลาเหนียวครับพี่น้องครับมามามาครับพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ อยู่ตรงไฮ่ตรงนาคือเก่านะครับพี่น้องครับมื้อนี้ มามาครับพี่น้องมา แซ่บๆนำกันครับ มาครับพี่น้องครับบัดนี้มาแซ่บๆนำกันครับ ลงมือแล้วครับพี่น้องลงมือแล้ว นี่ลาบปลาเหนียวครับเมนูเด็ดเท่ามื้อนี้ โอ้ คำเข่าขาดคำเข่าขาดโอ้ยสุดยอดสุดยอด
บ่ได้ใส่ชูรสอันนี้ ลืมหักแก้ม
เอาลงไหมเอาลงไหม
หืม
เอาลงไหม ลืมใส่ชูรสว่าซั่นโอ้ยน้องลืมใส่ชูรส บ่นัวว่าซั่น ว่าอยู่
คนแล้ว
ลงมาลงมา
คนดีอยู่บ้าง
คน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 
หืม
คนคนคน
คนแค่นี้เป็นหยัง
แล้วแต่ ฉันคิดว่ามันสิเข้ากัน
โอ้ยมันบ่เข้าดอก เอามาบ่ใส่อ่ะ กินรส
ใส่ <laughs> โอ้ยเบิ่งเนี่ย ลืมใส่ชูรสพี่น้อง บนหัวปานใดเบิ่นว่า
เอากินกินกิน มันได้มันลืมบ่แห้งเนาะ
โอ้ยนายคนอยู่ คนใหม่ครับพี่น้องคนใหม่ ลืมใส่ชูรสพี่น้องงานนี่ <laughs> พ่อครัวลืมใส่ชูรสครับพี่น้อง เอา เป็นไดล่ะบาด
ใส่ละถ้วยได้ถ้วยนี้บ่
แม่น แซ่บคือเก่าพี่น้องแซ่บคือเก่า บูลาบเหนียวเพิ่นพี่น้องพุ่นน่ะ กินไปได้ห้าคำเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ลืมใส่ชูรสเพิ่นว่า สุดยอดพี่น้องครับบาดนี้ ใส่ผงชูรสเรียบร้อยพี่น้อง เติมน้ำปลาอีกปูเพิ่น คำเขาเพิ่นพุ่นพี่น้อง บูย บูย กินแบบนี้ไปยื่นไปนาครับเพิ่นว่า ลาบปลาเหนียวครับ ปิ้งปลากระบอก กินข้าวปลาครับพี่น้องสามทุ่มมื้อนี้ ข้าวแลงมื้อนี้สามทุ่มครับ มาครับพี่น้องครับมาส่งงานกันครับยามมื้อเช้าครับพี่น้อง บ่ได้ตักให้พี่น้องเบิ่งเลยครับเมื่อคืนนี้อากาศบ่ดีครับพี่น้อง ลมลมลมครับเมื่อคืนนี้ นี่ครับ ยังไตอยู่ด้วยครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ไปละบาน บินออกละพลึงเลยบาน ประมาณ กิโลหนึ่งครับพี่น้อง โลกว่าๆครับอากาศบ่ดีครับลมแห้งครับฝนทำท่าที่ตกครับเมื่อคืนนี้ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม ซับสไครบ์นำนะครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องซ้ำนี้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ